ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่ 48 แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย 17 ตันหวายไม่รู้ว่าควรเผชิญหน้ากับพงศาวดารประเภทนี้ด้วยความรู้สึกแบบไหนเขาอ่านชีวประวัติของจวินเฉิงจนจบอย่างเร็วที่สุดรู้สึกทั้งผิดหวังทั้งยินดี เรื่องที่น่ายินดีคือชีวิตของจวินเฉิงไม่มีจุดด่างพร้อยเลยแม้แต่น้อยเขากลายเป็นวีรบุรุษของยุคสมัยนั้นสมดังที่คาดหมายไว้ไม่มีความเกี่ยวพันกับบอตันฝูเซิงผู้มีชื่อเสียงฉาวโฉ่คนนั้นแต่อย่างใดเรื่องที่น่าผิดหวังคือที่แท้ในสายตาของคนรุ่นหลังตันฝูเซิงกับจวินเฉิงก็เป็นเพียงคนแปลกหน้าที่ไม่มีความเกี่ยวข้องต่อกันเลย ในพงศาวดารไม่มีบันทึกเกี่ยวกับตันฝูเซิงคนผู้นั้นจมดิ่งลงสู่กระแสธารแห่งประวัติศาสตร์ไปเนิ่นนานแล้วไม่มีผู้ใดจดจำได้นอกจากตัวเขาเอง เริ่นตงหลิวเบิกเปลือกตาขึ้นเมื่อสังเกตเห็นว่าสีหน้าของตันหวายไร้ซึ่งความบ้าคลั่งเช่นก่อนหน้านี้แล้วก็ค่อยเบาใจลงบ้าง นั่งขัดสมาธิกับพื้นด้วยความรู้สึกสับสนตันหวายคืนหนังสือให้กับเริ่นตงหลิวด้วยอารมณ์หม่นหมองพลางหงุดหงิดตัวเองว่าทำไมตอนนั้นถึงได้นั่งไม่ติดที่ถ้าหากเริ่นตงหลิวถามขึ้นมาเขาก็ไม่รู้จริงๆว่าควรจะอธิบายอย่างไร เริ่นตงหลิวไม่ได้ถามอะไรตันหวายแต่กลับเติมให้เขาใหม่จนเต็มแก้วในทันทีอยากดื่มเหล้าไม่ใช่หรือเอาดื่มระหว่างพูดตนเองก็รินเหล้าดื่มเอง ตันหวายรู้สึกใจฝ่อก่อนหยิบแก้วขึ้นมาดื่มเหล้าจนเกลี้ยงประหนึ่งอำพรางไว้ ตันหวายได้รู้เป็นครั้งแรกว่าเริ่นตงหลิวดื่มเหล้าเก่งขนาดนี้เขาดื่มไปแค่ไม่กี่แก้วครึ่งไหลงไปอยู่ในท้องของเริ่นตงหลิวหมดแล้ว แบบนี้ก็ดีตันหวายคิดในใจรีบเมาเร็วๆเขาจะได้ปฏิบัติการภารกิจลับสักทีจะกอดจูบลูบคลำอะไรก็ยิ่งสะดวกมากขึ้น เมื่อเห็นว่าใบหน้าของเริ่นตงหลิวเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆดวงตาหรี่ปรือทว่ามือก็ยังคงเคลื่อนไหวไม่หยุดรินให้ตัวเองแก้วแล้วแก้วเล่า เอื้อมมือไปโบกปัดตรงหน้าเริ่นตงหลิวตันหวายพบว่าเขาเมาแล้วจริงๆดวงตาเริ่มเลื่อนลอยไม่รู้สติแล้ว ถ้าคุณง่วงแล้วจะงีบหลับสักหน่อยไหมตันหวายกล่าวกับเริ่นตงหลิวเสียงแผ่วเบา ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะฟังตันหวายพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเริ่นตงหลิวเงยหน้าขึ้นชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งก่อนจะฟุบหลับลงไปบนโต๊ะ ตันหวายผ่อนลมหายใจจ้องมองเริ่นตงหลิวอย่างสับสนว้าวุ่น ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ถ้าไม่อย่างนั้นจูบทีหนึ่งก่อนแล้วกันขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวคงจะจัดการง่ายเอง ติดระบบ H3883 ขอแจ้งเตือนท่านจูงมือต้องประสาน10นิ้วจุมพิตต้องปากประกบกันอบกอดต้องประคองรอบเอว ตันหวายระบบตกลงว่าภารกิจนี้เกี่ยวข้องกับการก้าวสู่จุดสูงสุดของชีวิตเขาอย่างไรไม่ทราบ แต่ตันหวายขี้เกียจจะถามเต็มทีจะให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะถึงอย่างไรเขาก็ไม่ขาดทุน แต่ว่าเขาต้องถามให้แน่ใจก่อน เดินไปอยู่ตรงหน้าเริ่นตงหลิวอย่างไร้ซุ้มเสียงตันหวายนั่งชันเข่าพลางตบหน้าเริ่นตงหลิวเบาๆกล่าวแนบชิดกับใบหูของเขาว่านี่เริ่นตงหลิวตกลงว่าตอนนี้คุณเป็นโสดอยู่หรือเปล่า ตันหวายถามอย่างไม่สบารมนักพอนึกถึงซีรานที่ปรากฏตัวอยู่ในห้องเริ่นตงหลิวกลางดึกคืนนั้นหัวใจเขาก็รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เริ่นตงหลิวฟังไม่ชัดลืมตาอย่างเหม่อลอยเล็กน้อยจ้องมองตันหวายด้วยสีหน้างุนงง ผมถามว่าคุณเป็นโสดหรือเปล่าตันหวายเสียงดังยิ่งกว่าเดิมให้ความรู้สึกเหมือนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ลางๆคราวนี้เริ่นตงหลิวได้ยินชัดเจนแล้ว หลังจากตั้งสติอยู่หลายวินาทีก็ค่อยส่ายศีรษะอย่างเชื่องช้าแล้วจึงมุดหัวเข้ามาคลอเคลียในอ้อมแขนของตันหวายกล่าวพึมพำว่าไม่มี ลมหายใจของเริ่นตงหลิวเป่าเริดบริเวณต้นคอของตันหวายทำเอาตันหวายผิวกายลุกเกรียวกราวไปตามๆกัน ตันหวายถูกเริ่นตงหลิวคลอเคลียจนหน้าแดงทำตัวไม่ถูกหากไม่ใช่เพราะเขาเห็นเริ่นตงหลิวดื่มเหล้าหนักขนาดนั้นกับตาเขาคงต้องคิดว่าคนคนนี้ตั้งใจทำแน่ๆเริ่นตงหลิวไม่รับรู้ถึงความลำบากใจของตันหวายโดยสิ้นเชิงยังคงคลอเคลียคล้ายจะตั้งใจไม่ตั้งใจอยู่แถวหน้าอกของตันหวายเหมือนกับอ้อมอกตันหวายซ่อนของอะไรน่าอร่อยเอาไว้อย่างไรอย่างนั้น ตันหวายกระพริบตาปริบๆพลางสูดหายใจเข้าลึกยื่นนิ้วมือไปหยิกใบหน้าของเริ่นตงหลิวยกขึ้นก่อนกล่าวอย่างเขินอายว่าภาพลวงตาทั้งหมดนี้เป็นภาพลวงตาได้ยินไหม เริ่นตงหลิวปรือตาผงกหัวไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงเขาได้ยินหรือเปล่าไม่ว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินโยนความผิดให้ว่าเมาเหล้าก็จบเรื่องแล้ว ตันหวายครุ่นคิดชั่งใจพอเห็นใบหน้ากับริมฝีปากแดงเปล่งปลั่งด้วยฤทธิ์เหล้าของเริ่นตงหลิวก็จิตใจเตลิดเปิดเปิงขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ ช่อง Ma Fang Si เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่49แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย18ชั่วพริบตาที่ริมฝีปากประกบกันหัวใจของตันหวายพลันสั่นไหวอย่างรุนแรงเขาเกิดมา20กว่าปีก็เคยจูบแค่จวินเฉิงกับเริ่นตงหลิวอีกทั้งสองคนนี้ยังเป็นคนคนเดียวกัน ถ้าบอกว่าแต่ก่อนเขายังสงสัยอยู่บ้างนิดหน่อยเช่นนั้นตอนนี้ก็เชื่อมั่นอย่างหมดหัวใจเพราะว่ายามที่คุณชอบใครสักคนทุกการกระทำอันแนบสนิทชิดใกล้ล้วนสามารถกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณจดจำเข้าได้ ริมฝีปากตันหวายถูกดูดดุลจนเริ่มจะชาโพรงปากถูกเรียวลิ้นรุกล้ำพื้นที่จูบที่หนักหน่วงดุดันเช่นนี้ทำให้เขาตื่นตระหนก แกรก ประตูห้องอาหารส่วนตัวถูกเปิดออกตันหวายสะดุ้งหวังจะผลักเริ่นตงหลิวออกไปคิดไม่ถึงว่าไม่เพียงผลักไม่ไปแต่ยังถูกกอดรัดแน่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม เริ่นตงหลิวรวบประคองเอวของตันหวายไว้อย่างแนบแน่นไม่ยอมให้เขาผละห่างจากตนแม้สักนิดเดียว คุณผู้หญิงเฉินที่หน้าประตูเห็นคนทั้งสองนัวเนียกันอยู่ก็อึ้งไปเล็กน้อยก่อนปิดประตูลงอย่างงงงันส่วนตนเองก็ถอยกลับออกไป ตันหวาย หน้าล่ะ ทำไมคุณมองไม่เห็นหน้าผม เมื่อเห็นว่าไม้กลายเป็นเรือตันหวายก็ได้แต่ปล่อยเลยตามเลยก่อนเอื้อมไปรวบจับมือของเริ่นตงหลิวที่กอดเอวตนเอาไว้นิ้วมือสอดประสานเข้ากับซอกนิ้วของเริ่นตงหลิวอย่างไม่ยอมให้ปฏิเสธ เริ่นตงหลิวหยุดชะงักจากนั้นก็จูบอย่างดุเดือดยิ่งกว่าเดิม ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของร่างภารกิจลับสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์200แต้ม คำพูดของระบบปรากฏขึ้นในสมองอันพร่าเลือนของตันหวายตันหวายผ่อนลมหายใจยิ่งมึนเมามากกว่าเดิม สัมผัสได้ว่าร่างลอยหวิวขึ้นกลางอากาศตันหวายตกใจเมื่อมองเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าได้ชัดเจนแล้วก็อึ้งหนักเข้าไปใหญ่ตนกลับถูกภรรยาของตัวเองอุ้มไว้ในท่าเจ้าหญิง ด้านหลังฉากกั้นในห้องอาหารส่วนตัวมีเตียงเล็กสำหรับนอนเล่นพักผ่อนได้เริ่มตรงหลิววางตันหวายลงบนเตียงส่วนตนเองมุดหัวเข้ามานอนหลับอยู่ข้างกายตันหวาย ตอนแรกตันหวายที่ยังตื่นตระหนกนิดหน่อยตะลึงงันไปจากนั้นจึงค่อยผ่อนลมหายใจสัมผัสเมื่อครู่นี้ยังไงก็รู้สึกแปลกๆโชคดีที่เริ่นตรงหลิวผลอยหลับไปแล้ว ตอนเช้าตรู่ตันหวายถูกกลิ่นอาหารหอมฉุยปลุกให้ตื่นก่อนผุดกายลุกขึ้นนั่งบนเตียง ตันหวายยืดตัวบิดขี้เกียจรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ดูแปลกตาเล็กน้อยพอหันหน้าไปก็มองเห็นเริ่นตงหลิวนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเล็กตันหวายตกตะลึงพลันนึกถึงวีรกรรมที่ตนก่อไว้เมื่อคืนขึ้นมาได้ ทั้งคู่ต่างมองหน้ากันนิ่งเงียบในที่สุดตันหวายก็เอ่ยปากพูดก่อน คือว่าเมื่อวานผมดื่มหนักไปหน่อยเผลอเมาอาละวาดหรือเปล่าครับตันหวายใจฝ่อผมคอไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ เริ่นตงหลิวจ้องมองตันหวายอย่างลึกล้ำเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงกล่าวโทษอย่างเต็มเปี่ยมเมื่อวานคุณบังคับผมจูบ คุณบังคับผมกอดด้วย ตันหวายนิ่งอึ้งทำไมเขาถึงจำได้แม่นขนาดนี้ คุณยังมาลักหลับผมอีก เดี๋ยวก่อนอันนี้เหมือนจะไม่ตรงกับในความทรงจำนิดหน่อยนะ ไม่จริง ตันหวายเบิกตาค้างอย่างไม่อยากจะเชื่อกล่าวเสียงสั่นเครือว่าผมไม่มีทางทำ พูดไปได้ครึ่งเดียวตันหวายก็หยุดเงียบลงหรือว่าเมื่อคืนนี้หลังจากหลับไปแล้วเกิดอาการเมาค้างเขาเลยจับเริ่นตงหลิวทำ พอเหลือบมองเริ่นตงหลิวที่สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนักตันหวายก็ใจฝ่อหนักยิ่งกว่าเดิมถ้าหากเป็นแบบนี้จริงๆในฐานะที่ตนอยู่ข้างบน ไม่รู้สึกอะไรมากเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกัน อ้าวตื่นแล้วเหรอเนี่ยคุณผู้หญิงเฉินยกน้ำแกงชามหนึ่งเข้ามาพอมองเห็นตันหวายก็เผยรอยยิ้มเป็นเชิงว่าฉันเข้าใจดีคุณคงลำบากแย่เลยจริงๆไม่ลำบากครับไม่ลำบากยินดีรับใช้ประชาชนตันหวายหลุดปากกล่าวอย่างเหนียมอายหลังจากพูดจบก็รู้สึกแปลกๆนิดหน่อย ทั้งสองคนที่อยู่ในห้องต่างพากันมองมาทางเขาสายตาดูไม่เป็นมิตรกับเขาสักเท่าไหร่นัก ตอนนี้ตันหวายอยากถามตัวเองเหลือเกินว่าไม่กี่วินาทีก่อนตนบ้าไปแล้วหรือเปล่าทำไมถึงพูดอะไรบ้าบอแบบนี้ออกไปนะ คุณผู้หญิงเฉินดูออกว่าตันหวายกระอักกระอ่วนใจจึงวางน้ำแกงลงอย่างระมัดระวังก่อนจะถอยฉากออกไป มองไปทางเริ่นตงหลิวอย่างไร้เดียงสาตันหวายกระพริบตาปริบบอกเป็นในว่าตนไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆเริ่นตงหลิวหลุบตาลงหยิบตะเกียบบนโต๊ะคีบอาหารเรียกน้ำย่อยกินคำหนึ่งแล้วกล่าวกินข้าวเถอะ ตันหวายเดินอึดอัดไปนั่งลงข้างโต๊ะก่อนเงยหน้าขึ้นกล่าวอย่างหนักแน่นผมจะรับผิดชอบคุณเอง เริ่นตงหลิวเจ้านี่ถ้าจะติ๊งต้องสลับมั้ง ช่อง Ma Fang Si เวยเวย ข้ามภพมาพบรักตอนที่50แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย19ต่างคนต่างครุ่นคิดระหว่างทานอาหารตลอดทั้งมื้อตันไหวชี้ไปยังน้ำแกงชามหนึ่งตรงหน้าตนถามว่าแกงนี้คือแกงอะไรครับผมว่ามันอร่อยมากเลยคุณไม่ลองชิมดูบ้างหรือ เริ่นตงหลิวปฏิเสธค่อนข้างเด็ดขาดผมไม่ต้องการ ไว้หน้ากันสักนิดไม่ได้หรือไงไม่รู้หรือว่าฉันคิดแต่หาเรื่องคุยอยู่คนเดียวจนเหนื่อยจะตายแล้วตันหวายบ่นในใจ เริ่นตงหลิวเหลือบมองน้ำแกงบนโต๊ะสายตาฉายแววประหลาดมันคือแกงอัณฑะกวาง พรืดแค่แค่ตันหวายสะบัดหน้าไปพ่นน้ำแกงออกจากปากทันทีถามอย่างไม่อยากเชื่อว่าคุณบอกว่านี่แกงอะไรนะ เริ่นตงหลิวเลิกคิ้วใบหน้าดุจหยกทอแววขบขันเล็กน้อยพลางกล่าวซ้ำอีกรอบแกงอัณฑะกวาง แหวะตันหวายรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาทันใดก่อนกล่าวอย่างโกรธเคืองว่าทำไมคุณไม่บอกผมเล่า เริ่นตงหลิวยักไหล่อย่างไม่รู้ไม่ชี้คุณไม่ได้ถามผมนี่ ตันหวายปรีแตก โซยข้าวชนิดไก่เตลิดหมากระเจิงตลอดทั้งมื้อตอนกินเสร็จตันหวายรู้สึกเหมือนว่าตนอยู่ในสภาพปางตาย กี่โมงแล้ว ตันหวายถามเสียงอ่อย 9:30 ตันหวายลุกพรวดขึ้นยืนพลางกับพริบตาปริบคุณบอกว่ากี่โมงนะ 9:30 เริ่นตงหลิวเอ่ยตอบอีกรอบน้ำเสียงสงบราบเรียบ พอเห็นเขานิ่งเฉยขนาดนี้ใบหน้าของตันหวายก็เต็มไปด้วยความฉงนสงสัยตอนเช้าไม่ต้องถ่ายทำหรือ วันนี้ช่วงเช้าถ่ายสปอตโปรโมทเริ่นตงหลิวชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งฉากของคุณตัดต่อเอาจากในหนังเลยก็เสร็จแล้วเราไม่จำเป็นต้องไป โอเคนายเป็นลูกพี่ นายพูดอะไรก็ถูกหมดนั่นแหละ ตันหวายนั่งรถของเริ่นตงหลิวตอนที่กลับมาถึงกองถ่ายเพราะว่าเป็นตอนกลางวันคนส่วนใหญ่จึงกำลังพักผ่อนคนที่เตร็ดเตร่อยู่ในลานจอดรถก็มีอยู่แค่สองคน อีกทั้งสองคนนั้นยังออกมาจูจีพลอดรักกัน ทำไมผมรู้สึกว่าสองคนข้างหน้าดูหน้าตาคุ้นๆจังตันหวายหรี่ตามองคนทั้งสองที่จูบกันเร่าร้อนอยู่ข้างรถไปพลางเคี้ยวมันฝรั่งในมือไปพลาง เริ่นตงหลิวบังคับพวงมาลัยสายตาเหลือบไปมองตามตันหวายแล้วกล่าวนั่นไม่ใช่แฟนเก่าคุณกับสปอนเซอร์ของเขาหรอกหรือ เริ่นตงหลิวกล่าวอย่างไม่ใยดีไม่ใส่ใจคนทั้งสองที่มาพลอดรักกันที่นี่แม้แต่น้อย เมื่อตันหวายเพ่งดูก็เห็นว่าใช่จริงๆคนที่โอบกอดสาวใหญ่พลางขบกัดไปมาอยู่นั่นคือไอ้แฟนเก่าเวนตะไลของเจ้าของร่างเดิมไม่ใช่หรือ ตันหวายแค่นหัวเราะหื่อๆลดกระจกรถลงพลางโบกมือให้คนทั้งสองที่มัวเมาจนลืมตัวยิ้มกล่าวว่าเฮ้คนขายประกันบังเอิญจังเลย ตันหวายเห็นสองคนนั้นหยุดชะงักอย่างชัดเจนพากันหันมามองอย่างตกใจ ทันทีที่สุยยังมองเห็นตันหวายก็สีหน้าซีดเผือดก้าวถอยไปข้างหลังพลางอ้าปากค้างคล้ายว่าอยากจะพูดบางอย่างแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรออกมายายแม่มดที่ถูกขัดจังหวะสีหน้าเริ่มไม่ค่อยจะดีทั้งใบหน้าก้มต่ำดำมืดเป็นก้นหม้อ เริ่นตงหลิวเลี้ยวรถจอดเข้าซองทว่าไม่ได้ลงจากรถก่อนจะล็อกประตูรถไว้สวมแว่นตาดำเอนพิงลงกับเบาะอย่างสบายอารมณ์ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ตันหวายฟุบตัวลงเกาะขอบหน้าต่างพลางยิ้มหวานกล่าวหยอกล้อว่าแหมเจ้านายท่านก้มหน้าไม่เชียวนะครับริ้วรอยท่านโผล่ออกมาเต็มเลยจู้ๆอายุมากแล้วเนื้อหนังก็เลยหย่อนยาน ยายแม่มดมองเห็นตันหวายก็แค่นหัวเราะเกือบจะขบฟันเงินทั้งปากของตนจนแตกละเอียดอยู่แล้ว อย่ามองว่าคนพวกนี้ฐานะสูงส่ง แต่ฝีปากก็ไม่คล่องแคล่วเอาเสียเลยจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนย่างเข้าวัยทองเหมือนเช่นยายแม่มด ยายแม่มดปลายตามองสุยยังด้านหลังอย่างเย็นชากล่าวอย่างโกรธเกรี้ยวว่าเธอจะยืนบื้อทำอะไรยังไม่ไปลากคอมันมาหาฉันอีก สุยยังรูม่านตาหดเล็กลงเม้มริมฝีปากไม่ยอมขยับเขยื้อน ตัดใจจากชู้ของเธอไม่ลงหรือไงทำไมเห็นแก่ที่เคยนอนด้วยกันเลยไม่ลงมือ ตันไหวรีตาพลางสวนกลับไปทันทีท่านว่าท่านเป็นสาวเป็นนางพูดจาสกปรกขนาดนี้ได้อย่างไรกันกับเขาผมตาบอดก็ไม่ทำให้โง่หรอก ตันไหวที่ภายนอกสุขุมเยือกเย็นหวาดหวั่นอยู่ในใจยายแม่มดแก่นี้พูดมั่วซั่วอะไรถ้าทำให้ภรรยาตนเข้าใจผิดจะทำอย่างไรเล่า ตันไหวหันตัวขวับใบหน้าเล็กเคร่งขรึมขณะตบหน้าอกยืนยันเมียจ๋าผมรับรองว่าตัวเองขาวสะอาดไร้มลทิน ช่อง Ma Fang Si เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่51แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย20บรรยากาศในกองถ่ายดูผิดแปลกไปเล็กน้อยทีมงานถ่ายทำเบิ่งตาโตด้วยความสงสัยว่าตนเกิดอาการเห็นภาพหลอนหรือเปล่า เริ่นตงหลิวรีบสาวเท้าเดินเข้ามา ตันหวายวิ่งเหยาะไล่ตามมาข้างหลังตันหวายยังพยายามจะเข้าไปประคองเอวให้ผู้กำกับเริ่นของพวกเขานับครั้งไม่ถ้วนด้วยสีหน้าเป็นกังวล สุยยังเดินหน้าซีดตามหลังคนทั้งคู่มุมปากยังมีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่อย่างชัดเจน เริ่นตงหลิวหาเก้าอี้พับมานั่งลงพลางลากมาให้ตันหวายด้วยอีกตัวตันหวายชำเลืองมองสุยยางแล้วจึงนั่งลงอย่างปลื้มมอกปลื้มใจนี่เป็นเก้าอี้ที่สีภรรยาตนยกมาให้กับตนเชียวนะ ช่างแต่งหน้าท่าทางตุ้งติ้งเล็กน้อยเดินออกมาจากห้องแต่งหน้าพอเหลือบเห็นรอยฟกช้ำที่มุมปากของสุยยางก็อดหัวเราะไม่ได้เดี๋ยวนี้ประหยัดกระทั่งค่าแต่งหน้าแล้ว สุยยังถูกช่างแต่งหน้าเหน็บแนมจนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสายตาเลื่อนไปมองตันหวายโดยไม่รู้ตัว เมื่อสังเกตเห็นสายตาของคนขายประกันตันหวายก็โบกหมัดไปมา ทำไมอยากโดนต่อยอีกหรือไง สายตาจับจ้องที่รอยฟกช้ำตรงมุมปากของสุยยังตันหวายหรี่ตามองอย่างพึงพอใจยิ่งนักวันนี้ต้องถ่ายฉากที่สุยยังโดนคนรุมซ้อมพอดีเขาออกแรงเต็มเหนียวทีเดียวกว่าจะต่อยเขาจนได้ผลงานออกมาเหมือนแต่งหน้าเช่นนี้ อดแขวรสนิยมเจ้าของร่างเดิมอีกยกใหญ่ไม่ได้คนดีๆ คนหนึ่งดันตาบอดตั้งแต่อายุน้อยเสียอย่างนั้น ในลานจอดรถเมื่อครู่นี้พอยายแม่มดแก่นั่นเอาเศษเงินเล็กๆน้อยๆมาขู่เข้าหน่อยสุยยางก็หวั่นไหวแถมยังคิดจะเข้ามาต่อยเขาอีก แต่น่าเสียดายที่ตันหวายเป็นคนอารมณ์ร้อนจึงอดรนทนไม่ไหวจริงๆพลางบอกให้เริ่นตงหลิวปลดล็อกประตูรถแล้วลงไปต่อยกับเขายกหนึ่ง อ้าวกลับมาแล้วซีรันเดินยิ้มหวานเข้ามานั่งข้างๆเริ่นตงหลิวถือน้ำมะนาวแก้วหนึ่งไว้ในมือทั้งยังตั้งใจยื่นไปไว้ตรงหน้าเริ่นตงหลิวแล้วถามเขาว่าอยากดื่มหรือเปล่า เมินสายตาราวกับอยากฆ่าคนของตันหวายเริ่นตงหลิวผลักออกไปโดยไม่กล่าวสักคำ ลู่ซีหรานไม่ใส่ใจเช่นกันเงยหน้าขึ้นเหลือบมองสุยยังตรงหน้าหัวเราะร่ากล่าวว่าพ่อลูกผู้ชายตัวจริง นายบังแสงอาทิตย์หน้า สุยยังหลีกถอยอย่างกระอักกระอ่วน สุยยังมาที่นี่เพื่อแสดงเป็นตัวประกอบที่ม่องเท่งตั้งแต่ต้นเรื่องแม้กระทั่งชื่อก็ยังไม่มีจัดเป็นพวกกุ้งฝอยที่หลงเข้ามาในห้องลับออกฉากไม่ยบทพูดยิ่งไม่มีเลย วันนี้เป็นฉากสุดท้ายที่สุยยังเล่นพอดีเนื้อเรื่องคือถูกตัวเอก 2-3 คนมองว่าเป็นคนชั่ว หลังจากโดนซ้อมจนน่วมก็ถูกบอสใหญ่ในเงามืดฆ่าตายไป พระเอกคิดว่าคนบริสุทธิ์ผู้นี้กลับต้องมาถูกพวกเขาซ้อมจนตายจึงตกอยู่ในความทุกข์ทรมานใจอย่างไร้ที่สิ้นสุดส่งผลให้เกิดจุดไคลแม็กซ์เล็กๆในช่วงหนึ่งของหนัง ขณะที่ถ่ายทำฉากนี้สุยยังนึกว่าตันหวายจะแอบเอาคืนก็เลยเตรียมพร้อมถูกต่อยอีกรอบ แต่คาดไม่ถึงว่าฉากนี้กลับราบรื่นอย่างน่าแปลกใจจนกระทั่งเริ่นตงหลิวตะโกนว่าผ่านแล้วตันหวายก็ไม่ได้ต่อยเขาจริงๆลุกขึ้นมาจากพื้นด้วยอารมณ์สับสนตันหวายไม่แม้แต่เหลียวมองเขาด้วยซ้ำเพียงแค่วิ่งตึกตักไปอยู่ข้างกายเริ่นตงหลิว สุยยังอ้าปากค้างรู้สึกขมขื่นอยู่ในใจคนคนนี้เดิมทีควรจะวิ่งแบบนั้นมาหาเขา เริ่นตงหลิวเงยหน้าขึ้นมองราวกับพินิจพิเคราะห์ก่อนจะส่งสายตาเป็นเชิงตักเตือนเขาแล้วก้มหน้าลงพูดคุยกับตันหวายอีกครั้ง ฉากทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องนี้ล้วนอยู่ในห้องลับคล้ายกับพล็อตเรื่องแนวหนีเอาชีวิตรอดจากห้องกักขังเหล่าตัวเอกทุกวันต้องเผชิญกับการคุกคามจากความตายและความเจ็บปวดทางเนื้อหนังอ้อนวอนขอชีวิตในระหว่างที่ดิ้นรนอย่างไม่มีจุดจบ เจียงหลีที่ตันหวายรับบทเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยด้านศิลปะเรียนสาขาวิชาจิตรกรรมติดนิสัยแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งคือเห็นสิ่งใดก็ว่าสิ่งนั้นเป็นเพราะนิสัยเช่นนี้เองเขาได้วาดภาพเหตุการณ์ตอนตายของทุกคนที่เสียชีวิตในห้องลับจึงทำให้ตัวเอกหาบอสใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในเงามืดจนเจอ ตันหวายทักษะการแสดงไม่ไหวเลยแต่ฝีมือการวาดภาพต้องยกคะแนนให้จริงๆอีกทั้งได้คำชี้แนะจากเริ่นตงหลิวกับหมาจี้ฝีมือการแสดงในตอนนี้จึงพัฒนาขึ้นบ้างแล้วอย่างน้อยก็ไม่บาดตาใครเหมือนเช่นก่อนหน้านี้ เริ่นตงหลิวไม่ได้พูดจาประนีประนอมกับเขาตลอดหลายเดือนที่ถ่ายทำกันมาก็เอาแต่ด่าเขาไม่มีหยุดพักหลายครั้งบรรดาทีมงานต่างทนดูต่อไปไม่ไหวสุดท้ายก็ถูกเริ่นตงหลิวจ้องเขม็งเรียกให้กลับมาเดี๋ยวนั้น